การเป่าแคนนี้นะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะเป่าเฉยๆนะคะ ต้องมีท่าทางลีลาประกอบด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะคะมีลีลาสวยงามนะคะ ถ้าพี่น้องทางอีสานของเราก็มีเป่าแคนแต่ไม่มีลีลามากเท่านี้นะคะ
เป็นการเป่าแคนกันคนละแบบนะคะ
ค่ะ แคนก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ
ค่ะแคนที่นี่ก็จะมีอยู่หลายขนาดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเล็กกลางใหญ่ก็มีหมดนะคะ ก็แล้วแต่ว่าผู้ที่เป่านั้นเขาจะถนัดเป่า เล็กหรือว่ากลางใหญ่นะคะ
ค่ะ การเป่าแคนนี้เราจะเป่ากันในพิธีไหนบ้างนะคะน้อง
การเป่าแคนนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ในหลาย ๆ พิธีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ปีใหม่นะคะ ปีใหม่ม้งหรือว่าในช่วง มีงาน
งานรื่นเริง
ค่ะงานรื่นเริง
ยกเว้นงานที่ ขาวดำใช่ป่ะ
ขาวดำก็มีค่ะ
ขาวดำก็มีเหรอฮะ
ค่ะขาวดำเป็นการเป่าเพื่อที่จะนำส่งวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
อ๋อค่ะ เพราะ อ๋อเป็นการส่งวิญญาณให้กับผู้เสียชีวิต
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะหมายความว่าแคนนี่เราใช้ทุกพิธี
ทุก ใช่ค่ะ ทุกพิธีทุกเทศกาล
เลี้ยงผีได้ไหม ไม่มีใช่ไหมคะอ๋ออ๋อจะไม่มีเป่าเนาะแต่ว่างานขาวดำงานเสียชีวิตงานปลงศพนี่เราใช้ได้
ค่ะมี ใช้ได้แต่ว่าบทเพลง
ค่ะนี่ก็เป็นความรู้ใหม่นะคะเนี่ย
ค่ะแต่ว่าบทเพลงในการเป่าก็จะแตกต่างกันไปเขาจะมีเป็นบทเพลง
อ๋อค่ะอยู่ที่บทเพลงใช่ไหมคะว่าเหมาะสมกับงานไหน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ในการเป่านี้ก็จะต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกพอสมควรนะคะ
แน่นอนค่ะเพราะว่าการเป่าแคนมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะดูท่าทางดูลีลานะคะ ตีลังกายังไงก็มี <laughs> คนที่ไม่แข็งแรงจริงก็ทำไม่ได้อีกนะคะสุขภาพต้องแข็งแรงนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเป็นลีลาที่สวยงามนะคะ
ค่ะในการเป่านี้ก็สามารถเป่าได้ทุกช่วงทุกวัยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กวัยรุ่นหรือวัยผู้ใหญ่นะคะ ก็สามารถเป่าได้หมดค่ะ ก็อยู่ที่การฝึกฝนว่าคนใดสนใจที่จะมาเรียนรู้ค่ะ
ค่ะโอ้เป็นวิธีเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมที่น่าจะ รักษาไว้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ <laughs>
<laughs>
หลังจากนี้นะคะชุดการแสดงแม่บ้านนะคะ เตรียมตัวด้วยนะคะ
แสดงว่าพี่น้องชาวม้งนี่เราก็ยังเหนียวแน่นเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีอยู่
ค่ะ
เนาะ
ใช่ค่ะเมื่อใดที่มีการรวมตัวเป็นกลุ่มเป็นก้อนดีๆอะค่ะ
ดีจังเลย
ก็จะมีการนำวัฒนธรรมหรือว่าสิ่งดีงามของม้งออกมาใช้ออกมาเล่าสู่คนอื่น ให้เขาได้เห็นค่ะ
ค่ะ ดีจังเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะแบบเป็นการแสดง หรือการละเล่นต่างๆเนี่ยเราก็จะได้นำมาแสดงเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ และคิดว่าปีหน้านะคะ ก็คงจะมีอีกใช่ไหมคะ
ปีหน้าแน่นอนเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะปีนี้เราประสบผลสำเร็จนะคะ <laughs> การจัดการท่องเที่ยวของเรานะคะ โดยวิถีชนเผ่าเนี่ยเป็นการท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวสนใจนะคะ ขอเสียงปรบมือให้นักแสดงหน่อยค่ะ
ค่ะ